สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดพริกแกงเผ็ด เก็บไว้ใช้เด้อจ้า อันพริกนี่ก็บดไปแล้ว พริกก็ประมาณ 3 ขีด มีตะไคร้ ขมิ้น ผิวมะกรูด แล้วก็ข่าจ้ะ กระเทียม เกลือ พริกไทยดำ กะปิจ้ะ โอเค เฮาก็สิมาบดอันตัวที่มันหยาบๆ ก่อน ผสมลงไปกับผิวมะกรูด เอาข่าลงไปก่อนจ้ะ ก็ผิวมะกรูด ผิวมะกรูด ผิวมะกรูด อันนี้ก็สิปั่น ตำบ่ไหวดอกจ้ะ เฮ็ดส่วนหลายเนาะ ขมิ้นลงจ้ะ ใส่หลายๆ เลย หลังจากนั้นพริกแกงนี่สามารถเอาไปเฮ็ดไส้อั่วได้ เพราะว่าเฮ็ดรสจัดเผ็ดเต็มที่ ตอนนี้จะเอาตะไคร้ลงจ้ะ ตะไคร้กับยังหลายเลย 100 กรัม 1 ขีด พร้อมกระเทียมเลยจ้ะ แล้วไว้จักหน่อย เกลือบัดนี้ พริกไทยดำจ้ะ ใส่ไปเลย อเนกประสงค์ กะปิจ้ะบัดนี้ แต่สิบ่ได้ใส่หอมดอกเด้อจ้ะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดแกงส้ม เฮาก็เอามาตำใหม่ปรุง ตำใส่ครกแล้วก็ใส่หอมใส่กระชายลงไปจ้ะ โอเคจ้าคิดว่า ละเอียดพอแล้วเขาก็สิปิด สิไปหาขวดโหลมาใส่จ้ะ โอเคจ้าพริกแกงเผ็ดอเนกประสงค์ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ สิโรยเกลือข้างหน้ามันจ้ะเพื่อ ถนอม อาหารเอาไว้ เพราะว่าเขาบ่ได้ มีสารกันบูดคือร้านค้าเขา เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย คั่วกลิ้งก็ได้ แกงส้มทั้งไตก็ได้แกงไตปลาได้เบิดจ้ะโอเคจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ